Meng er Channel
อันยองพบกับช่อง Meng er Channel นะคะ วันนี้นะคะฟิล์มจะพาทุกคนนะคะ ไปต่อผมพร้อมกันกับฟิล์มนะคะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ฟิล์มจะไปต่อผมนะคะ คิดยังไงเหรอ ก็รู้สึกว่าเออผมอะมันแบบ อยู่กำลังเป็นเป็ดอะเออแล้วเราก็มีเรื่องเครียดๆนะคะ ช่วงนี้ใครเคยเป็นบ้างแบบเวลาเครียดๆชอบทำอะไรกับหัว อะไรก็ได้เกี่ยวกับผมอะเออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะไปทำสีผมด้วยนะคะ ก็โคนมันเริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็สีมันเริ่ม fade แล้วเนาะทุกคน จะรู้สึกว่าผมแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้หน้ามาก็ยาวด้วย เอาเป็นว่าเราไปจัดการตัวเองให้มันดูดีขึ้นกว่านี้แล้วกัน แล้วก็วันนี้นะคะ ก็ไปกับอีแจ๊ดน้อยนะคะ เพราะว่าเอาน้องไปล้างมานะคะ ก็รู้สึกว่ารถก็สะอาดสะอาดนิดนึงเนาะก็ไปกันเลยนะคะ ไปกัน ถึงสักที แต่จริงๆวันนี้มาทำผมหัวเราก็เลยไม่ได้สระผมมานะดูมาทำผมเราก็ต้อง มาสระที่ร้านอีกอยู่ดี วันนี้ครั้งนี้เรามาทำไกลถึงนครปฐมเลยนะ เพราะว่าเป็นร้านที่เพื่อนแนะนำมาเนาะ เป็นการต่อผมครั้งแรก เราก็อยากเอาร้านที่ไว้ใจที่สุดเนาะ ก็ลองดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปค่ะ ร้าน ชื่อเปยาปาจิงโกะนะคะ นครปฐมนะคะ หัวหนูมันต้องทำอะไรบ้างคะพี่
ก็เดี๋ยวเคลียร์ด้านบน เอาให้มันใกล้เคียงกับสีผมต่อแล้วก็ค่อยลงสี ข้างล่างไม่ต้องค่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องแล้ว เพราะว่ามันผ่านการฟอกมาแล้ว
แล้วผมต่อกี่เซนนะคะรอบ
ผมต่อ ยี่สิบห้า นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นผมต่อ แต่เราต้องเคลียร์เคลียร์ผมก่อน ผมเราจะใช้เป็นสีนี้เพราะว่าลูกค้าจะไม่ทำสีสว่างมากค่ะ
ร้านนี้มีของกินให้กินด้วย เอาเลยค่ะ ทำผมด้วยกินไปด้วยนะคะ ข้าวก็ต้องกินผมก็ต้องทำนะ ค่ะ แล้วก็ซอยผมออกมาแล้วนะก็ทำการ ต่อผม หัวทองอะ เอ ผมยาวแล้ว หน้าเปลี่ยนไปเลยนะ สีนี้สวย เป็นไงบ้างอ่า สีนี้เป็นไง พอได้ปะ
ได้ค่ะ
ล้างหัวรอบแรก นี่นะคะ ผมยาวแล้วก็ ลงสีแล้วนะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นน้ำตาล แบบไหน เป็นไงฮะ พอได้ไหมฮะ สีผมสวยไหม เป็นไงบ้าง เสร็จแล้วเปลี่ยนลุคบ้างไหม ฟิล์มทำไปตั้งแต่เที่ยงตรงนะคะ ตอนนี้เวลา หกโมงหกชั่วโมงกว่าๆนะ กับการทำสีแล้วก็ต่อผมด้วยเนาะ ก็ ฟิล์มต่อ ยี่สิบห้า เซนนะ แล้วก็ทำสีผมเป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะ ก็ ค่าเสียหายหมดไปทั้งหมด เก้าพันสามร้อย บาทนะ อันนี้ไม่รู้ว่าถูกหรือว่าแพงอะ เพราะว่ามันเป็นการต่อผมครั้งแรกของเราเหมือนกัน เขาก็ทำสีให้ด้วยนะคะ ก็เป็นสีเสมอกันเลย อันนี้เป็นการต่อผมผมแท้นะคะ แบบนาโนนะ ยังไงก็ลองไปทำกันได้นะคะ บาย